กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับบ่จิตคือเก่ากลับมาพบมาพ้อกับบ่จิตมื้อนี้พี่น้องก็อยู่ที่วัดพระทันใจเนาะก็พอดีว่าอ่าทางทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าอ่ามาแต่เวียกแต่งานเนาะก็คืออ่าพากันแวะมาหา อ่าขอพรเนาะพี่น้องเนาะหาทำบุญขอพรนี่แหละ ก็ตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องก็คือว่าเนี่ยเนาะอ่า มานำกันสี่คนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ <laughs> ก็มากับอานาบ่าวคำเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยบ่าวคำเพิ่นก็มานำหลังเนาะมื้อนี้เนาะโดยสบายดีอ่ะมาทางนี้เนาะจังแจ้งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> โดยโดยโดยอ่ะสบายดีเนาะเป็นจังได๋บ่าวคำอานาไก่อยู่บ่
ที่ว่าไกลเติบเนาะ
เคยมาไก่ซำนี้อยู่บ่
ยังยังยังบ่เคย
<laughs> ก็คืออาณาบ่าวคำเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเป็นอ่ามื้อแรกเนาะอ่าที่ว่าได้มาร่วมงานในอ่าทีมงานเฮาเนาะพ่อพี่น้องก็เป็นจังได๋บอกพ่อแม่พี่น้องแน่เนาะว่าอ่าชื่อช่องชื่อว่าจังไดเนาะ
โดย โดยพี่น้องชื่อช่องของบ่าวคำก็ บ่าวคำอุทุมพรเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บ่าวคำอุทุมพรเนาะก็คือได้ทำคลิปลงอ่าไปอยู่ในช่อง
โดย
YouTube ได้บ่
โดยโดยตาม
ลงแล้วเนาะ อ่าสนอพ่อพี่น้องอ่าอย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะอ่าจังได๋จังใดก็อ่าขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเข้าไปเป็นกำลังใจเนาะให้กับบ่าวคำเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยก็ภาพก็คือสีแบบอ่าสั้นๆแน่พี่น้องพอดีว่าไม้กันสั่นบ่จิตปาไว้อยู่ในรถเนาะบ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ยอ่าจังใดจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่จิตสิเปลี่ยนมุมกล้องเนาะแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องอ่าทั่วเบิ่งเนาะอ่าอยู่บริเวณวัดนี่แหละพี่น้องเอ้ยกะบ่จิตก็สิค่อยๆย่างเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> บ่คำมันน่ะ
โดย
อัน เสียงได้บ่เลขน่ะ
เสียงแล้ว
เลขหกตัวแม่นบ่
โดยโดย
เลขหกตัวนี่บ่คำนี่ยังบ่ทันเบิ่งบ่
ยัง
โอ้ถ้ารุ่นเลยซะเนาะ
ถ้ารุ่นก็
<laughs> โดยเนาะพ่อพี่น้องก็คือทางอ่า อันบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องก็คือทางบ่จิตเองก็ เสียงคือกันพี่น้องเอ้ยก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องได้เนาะ
โดย
อ่าไปเบิ่งเนาะไปซะเนาะบ่คำ
ก็ตามวัดตามว่า
บรรยากาศตามวัดตามว่าเนาะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศอ่าสี่โมงห้าโมงแล้วพี่น้องก็กำลังอ่าสิพากันเมื่อได้แหละก่อนสิเมื่อก็ว่าสิพาอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเข้าอ่ามาหาเบิ่งเนาะอ่า อ่า มื้อนี้พี่น้องว่าทางทีมงานเฮา อ่า มาฮอดใส่ฮอดใส่เนาะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดอ่าพระท่านใจพี่น้องเอ้ยเนาะมาสามสี่คนพุ่นแหละพี่น้อง ให้ทางบ่คำเพิ่นเนาะให้บ่คำเพิ่นเป็นตัวอันเป็นพระเอกได้ได้มานี่เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> ไปบ่คำมานะ
ไปรุ่นเลขวะ
แม่นแม่นภาพบ่จิตอาจสิสั้นเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ค่อยๆไปเนาะบ่จิตกะ
ของบ่คำ
อ่าของบ่คำจะเป็นอันใดบ่คำนี่ของบ่จิตน่าจะเป็นอันนี้อ๋อจื้อซอยบ่จิตแน่นี่นี่นี่
ของของเจ็ดเลย นี่ อันนี้
อันนี้ของบ่คำบ่
ของบ่คำ
แม่นแม่นแม่นโอ้จดไว้เด้อบ่คำเด็กยังบ่คำมันน่ะ
นี่ของ ห้าหนึ่งแปดเก้า
ห้าหนึ่งแปดเก้าบ่คำต้องจดไว้เด้อมีบ่มิกน่ะ
เลย บ่มี
อ่าโทรศัพท์บ่คำเด้จดไว้เด้อหวยรางวัลที่หนึ่งเลยบ่คำเอ้ยหรือว่ามันก็ขึ้นอยู่กับวาสนาบ่คำอ่ามาแดงบ่คำอย่าลืมซื้อเด้อ
ชื่อบ่
ซื้อแน่เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> กา มากราบไหว้ขอพรอยู่ที่อ่าวัดเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นวัดที่อ่าศักดิ์สิทธิ์เนาะอ่า มีผู้คนเข้ามากราบไหว้บูชาพี่น้องเอ้ย ปาเด้อ โดยโดยแค่ไหว้บ่ครับ อ่าจดของอนาบ่จิตนำเนาะอ่าของบ่จิตแม่นเด็กหยังบ่คำก็
ได้ อ้าว
พินพินอยู่น้ำดอกไม้น่ะของบ่จิตนั่น
เฮ้ย
นั่นแหละนั่นแหละเลขหยังน่ะ
โอ้ จดเลยบ่
แม่นเลขหยังก็อ่านให้พ่อแม่พี่น้องฟังแน่
ศูนย์ สี่
ศูนย์สี่
เจ็ดแปด
ศูนย์สี่เจ็ดแปดบ่ของบ่จิตน่ะ
โดยโดยโดย
ศูนย์สี่เจ็ดแปดมันเป็นเลขหยังครับเลขหกตัวหรือห้าตัวนี่
เลขสี่ตัวเลขสี่ตัวท่าน
สี่ตัวบ่โอ้ยหวังเอาเลขหกตัวของบ่คำได้ซะ
แม่น สี่ตัวคือกัน
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้า เลขหยังก็เอาซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าศูนย์สี่เจ็ดแปดของบ่จิตเนาะอืมเอาจังไดก็เดี๋ยวเราสิลองซื้อเบิ่งเนาะบ่คำ
โดย
ไปจังไดก็ให้บ่คำเนาะอ่าเคยมาอยู่บ่วัดนี่ ยังบ่เคยมาแม่นบ่โอ้ยังบ่เคยมาก็ปะพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งเนาะ
ยังบ่เคยมาแม่นนะ ทางนั้นเนาะ
แม่นแม่นแม่นบ่จิตน่ะสิค่อยๆย่างเด้อพี่น้องเด้อสิประคับประคองกล้องแน่เนาะอันนี้ก็อ่าบ่เคยปาไม้กันสั่นพี่น้องพอดีว่าโทรศัพท์บ่จิตอ่าบ่มีอันน่ะระบบกันสั่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพุ่นแหละเดี๋ยวมีเงินมีคำพี่น้องอ่าบ่จิตก็สิซื้อแบบคือเขาบ่ตาบ่แสนเพิ่นนี่แหละสอนบ่ตาบ่แสนเพิ่นอยู่ว่าอ่าบ่ได้จับอ่าไม้กันสั่นก็ ไปถ่ายถ่ายได้เพิ่นว่าบ่จิตนี่ต้องพกพาหลายสิ่งหลายแนวพี่น้อง บ่คำบ่คำอ่าเห็นเคยเห็นบ่พญาพญานาคไง
บ่บ่
ไปพุ่นไปอยู่ข้างหน้าพุ่น
เฮ้ย
พุ่นแล้วเนาะพ่อพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็จะให้ทางน้องชายเด้อเนาะเป็นอ่าคนอ่าพาพ่อแม่พี่น้องไปเนาะ <laughs> ก็ อ่าทางบ่าวต้าบ่แสนเพิ่นก็คือว่าอะไรพี่น้องพาอ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นไปก่อนแล้วเนาะอ่าตะกี้แต่ก่อนก็เคยอันบ่ได้กลับไปนำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เพิ่นก็ถ่ายคลิปของเพิ่นมื้อนี้ก็ทางน้องของเพิ่นก็บ่ได้ถ่ายคลิปมื้อนี้ก็เนาะพ่อพี่น้อง แม่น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  เออ กะภาพอาสิสั้นๆนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะจังไดจังไดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้อง โอ้
นี่บ่ตะ
แม่นอยู่ในช่วงบรรยากาศตอนอ่า
โอ้นี่บ่
ห้าโมงนี่ได้บ่ครับ
อันนี้บ่พญานาคใหญ่
แม่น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 แล้วก็เห็นอยู่บ่ฟ้าฤาษีน่ะ
เฮ้ย
พูนเด้
โอ้
ไปเบิ่งบ่ หรือว่าไปเบิ่งพญานาคก่อนบ่
เออพญานาคก็
พี่ๆบ่ครับมาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้โอ้ยอยากย่างดัดรถเห็นว่าก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> โอ้บ่คำตุอ่าเป็นจังได๋ตื่นตาตื่นใจบ่
ตื่นตาตื่นใจ
บ่เคยเห็นเนาะหรือว่าเคยเห็นอยู่บ่
ยังบ่เคยเห็นเทื่อเลยพวกนี้
อ่าเรื่องพญานาคนี่มันท่านเคยเห็นจักเทื่อแม่นบ่อ
โดยโดยื
ม
ฮะ
กระเด็นบ่ <laughs> โอ้ยบ่ต้าก็ได้เข้าวัดเข้าว่ายังบ่ลืมเรื่องกันน่ะกระเด็นอยู่เนาะ เพิ่นก็เคยไปหายิงพี่น้องบ่ต้ากับบ่คำเหมือนกันเลย อ่า กะสีสั้นๆนี่แหละพี่น้องเด้อจังได๋จังได๋ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ โอ้
สิได้มาไหว้เพิ่นก่อนเนาะ
อืมบ่คือกันเด้บ่คำเอ้ย
ฮะ
อ่า
บ่คือกันบ่
แม่นแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไหวเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสหน้าบ่คำเอ้ยอ่าตอนนี้ก็สิให้บ่คำเพิ่นพาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะบ่คำไป
เข้าใกล้ๆบ่เป็นหยัง
เข้าไปใกล้บ่เป็นหยังเนาะโอ้ยเฮาก็นับถือบูชาเพิ่นคือกันเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ามีความเชื่อคือกันพี่น้องบ่จิตก็ได้อ่าพ่อแม่พี่น้องเด้คือกันอยู่บ่เนาะ พุ่นๆไปบ่คำไปพุ่นเดียวทางบ่จิตสิอ่าถ่ายอ่ามุมกล้องให้เด้อเนาะ นี่พี่น้องมีไปบ่ครับผู้ยืนตัวหน้าพุ่นเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไว้หน้ามาดูบ่ครับโอเคเป็นนั่นแหละเป็นนั่นแหละ <laughs> โดยป้อเดี๋ยวบ่จิตสิถ่ายรูปให้เด้อ โอ้แม่นๆเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อบ่ตาเด้อสบายดีพี่น้องจับกล้องอยู่บ่จิตก็ได้เนาะ โดยโดย
แสดง แสดงว่านี่นี่เพิ่นยังบ่ได้ใส่อ่า อีกว่าแม่พี่น้องเพิ่นยังสิมีแก้วอีกอยู่เด้เนาะ
ยังสิมีเกี่ยวอยู่บ่บ่ตา
เอ้าบ่บ่บ่เป็นฮู้น่ะบ่จิต
โอ
บ่ตาคิดว่าน่าน่ายังน่าสิมีมาใส่อยู่
้ โอ้ดีๆแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้ออ้าบ่คำก็ได้ <laughs> ยืนอย่างเดียวเนาะพ่อพี่น้องป้าบ่คำเป็นจังไดนี่ฮะ อ่า
ตื่นเต้นอยู่
สัมผัสเพิ่นอ่าเบิ่งดูใกล้อยู่
ตื่นเต้นอยู่
สัมผัสใกล้ๆเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อสิดอกเด้อ
โอ้ยเนาะบ่ตา
โดยโดยโดย
อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ
ขอให้เนาะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮง
แม่นแม่นแม่นปรารถนาเอาว่าคำเอ้ยแนวใดอ่ามันสิดีเนาะแนวใดดีแนวใดอันงามก็ อ่าปรารถนาเว้าเอาว่าคำเอ้ย
โดยโดยโดย
โอ้ คัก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 
คักก็ดี
แม่นเด้พี่น้องป้า พุ่นเด้พี่น้องพุ่นเด้ นี่เด้
พุ่นก็ลงได้
ลงได้คือกันบ่ครับ พุ่นเด้เนาะ พญานาคสองตนเนาะเพิ่นเว้าเนาะ ไปซะเนาะบ่ครับย่างไปพุ่น
ไปทางบ่ตามบ่
แม่นแม่นแม่น อึบอ๋อภาพก็อยากสีสั้นๆแน่บ่ตาเพิ่นไปได้บ่ครับพี่พี่พี่มาบ่น่ะพระฤาษีพี่อ่าบ่จิตกับบ่คำน่ะสิมาทางนี้พี่น้องอ่าปล่อยให้ทางบ่ตาเพิ่นไปทางนั้นซะเนาะ โอ้
คักเนาะ
ภาพก็สีสั้น <laughs> โอ้ยเนาะเอ้าจังใดก็คือว่าพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นพระฤาษีเนาะบ่ครับ กา อ๋อพระฤาษีสามตาได้บ่ครับเอ้ยนะ แม่นแม่นแม่นเมืองนี้เนาะ
อืม
แล้วก็พญานาคอ่าไม่เท่าพญานาคบ่ได้ได
แม่นๆ
อันน่ะ เขียวพญานาคเนาะอ่ามี หลายพี่น้อง แล้วก็มาอีกบ่ครับเอ้ย
องค์นั้น
แม่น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 พระฤาษีคือกันเนาะนั่นก็ เฮ้อ
สามองค์สี่องค์พุ่นเนาะ
โดยโดย
แม่น แม่นอยู่เนาะ
แม่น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  มั่งมีสุขเพิ่นว่าพี่น้องมีแต่ว่าอ่าให้เนาะผู้คนเข้ามากราบไหว้บูชาเนาะบ่ครับ
แม่นแม่น
เฮ้ยโดยโดย พี่น้องเอ้ยก็คือสีแนวนี้แหละเนาะ โอ้ กะภาพก็อยากสีสั้นๆในเด้อพี่น้องเด้อเนาะจังได๋จังได๋ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำได้หลายเนาะ อ๋อ ไปไปนำหมู่ผู้ใดผู้พุ่น
ไป
เฮือนหลังนั่นเนาะบ่แม่นเฮือนบ่หรือว่ากุฏิบ่หรือจังได
นี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น กะ พุ่นเนี่ยบ่คำเองงามเลย เดี๋ยวเดี๋ยวบ่จิสิให้ทางอ่าบ่คำไปเบิ่งได้กะต่างให้บ่คำเพิ่นเปิดหูเปิดตาเนาะเพราะว่าบ่เคย
บ่เคยมา
ออกไปทางใดพี่น้องเอ้ยบ่คำเพิ่นน่ะอ่าอยู่แต่เฮือนอ่า
เห็นก็อยู่แต่เฮือน
นอกจากนั้นก็ไปแม่นๆไกลที่สุดก็ไปฝั่งไทยนั่นแหละเนาะ
นะ แม่นแม่นแม่น ไปเมืองไทยก็บ่คำก็บ่ได้ไปทางอื่นทางไกลนะมีแต่เฮ็ดงานอย่างเดียว
<laughs> มีแต่เฮ็ดงานอย่างเดียวบ่
บ่ได้ไปเที่ยวไปท่องคือหมู่
โอ้ โดยพี่น้อง ก็สุดยอดซั่นแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นเด้อเนาะ
พูดบ่
พุ่นแล้วพุ่นเฮือนเพิ่นผู้ ถ่ายเฮือนงามพุ่นแล้วบ่คำเอ้ย ก็เอิ้นกุฏิบ่ หรือว่าเฮือนเนาะ บ่เจ้า
กว้างเลยเนาะ
คือสิเบิดเป็นหลายเนาะพี่น้องเนาะ อันเฮือนเพิ่นนี่เนาะเพิ่นเฮ็ดคือไม้นี่นะพี่น้อง บ่คำไม้อ่าบ่คำว่าไม้บ่นั่นน่ะ
ดิน
เป็นดินเด้บ่คำเอ้ยน่ะ
เป็นดิน
โอ้ ป้า
คือเนาะคือ
ให้บ่คำมวยหน้ามาดู ป้า <laughs> ถือว่าสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย โอ้ได้ก็มีอันน่ะรูปปั้นอันน่ะพระหรือว่าพระหลายองค์พี่น้องเพิ่นอยู่พุ่นแหละ อืมพุ่นพุ่นพุ่นป้าบ่คำเข้าไปอ่าเฮามาพูดกันก็บ่ยังบ่ทันได้กราบไหว้อันน่ะ อ่าพญานาคเนาะไปเข้าไปกราบไหว้อันน่ะอยู่พญานาคก่อนไป
ไป
อ่าได้มาฮอดมาถึงได้ก็ได้เนาะ
อธิษฐานเอาเนาะ
โอเคโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายรูปพญานาคอีกรอบเลยพี่น้องเด้อ อ่าบ่นี่ก็สงสัยเพิ่นสิเฮ็ดอันน่ะสร้างสาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ก็ อ่า โดยโดยโดย
กว้างเลย
กว้างเนาะพ่อพี่น้องกว้างก็ดี แต่ว่าเฮาบ่ได้ถือทูปมาก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องแต่ก็อยู่ที่
บ่ทางยังกราบอยู่กิน
ใจ <laughs> อยู่ที่ใจให้แน่เนาะ อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจเนาะพ่อพี่น้อง เนาะบ่คำปรารถนาเอาเด้อเนาะขอให้อ่ามีผู้ติดตามเนาะขอให้มีผู้คนเนาะมีพ่อแม่พี่น้องเข้ามาติดตามอ่าให้ครบให้จนกว่าอ่าจะผ่านกฎเนาะบ่คำเนาะปรารถนาเอาเด้อเนาะ
นี่ก็ได้แล้ว
โดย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  ก็คือสีประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้อง นี่ก็จะเป็นรูปปั้น ของพญานาคเนาะ สวยงามสวยงามพี่น้องป้า อย่าคิดเป็นได้เนาะบ่จิตก็ได้ โอ้ <laughs> โดยโดยอ่ะก็คือสีประมาณนี้สเนาะพ่อพี่น้อง โดยพี่น้องเอ้ยหาตอนนี้เนาะบ่จิตกับบ่คำก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วก็คือสิได้ขอตัวเมื่อเนาะบ่คำเนาะอ่าก็คือสีประมาณนี้จังได้จังใดก็ต้อง กราบขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยและก็ให้กำลังใจกับอ่าน้องชายเนาะก็คือบ่คำเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับบ่คำเพิ่นในเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าก็คือให้อันน่ะผู้ติดตามเพิ่นผ่านเนาะแล้วก็ให้เพิ่นผ่านกดอ่าก็คือขอให้เพิ่นผ่านกดไวๆพี่น้องเอ้ยกด
โดย โดย
YouTube นี่แหละโอเคพี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะท้ายนี้บ่จิตกับบ่คำก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
ี